พรานสมจอมขมังเวท ตอนที่สอง เสือเย็น นกเขาแมว นกแสก นกผี หรือนกอะไรก็ช่างหัวมันเถอะแล้วแต่จะเรียก แผดเสียงร้องแหลมลั่น ชวนให้ขวัญผวา ยิ่งยามราตรีอันมืดมิด มองไปทางใดเห็นเพียงม่านกำมะหยี่สีกรมท่าเข้ม ยิ่งทำให้หวั่นใจ นานๆครั้งที่สายตาจะกวาดไล่พบเข้ากับแสงวอมแวมจากตะเกียงลานที่แขวนตามบ้าน อันเป็นเครื่องให้แสงสว่างเดียวที่มีในยามนี้ ใช่ว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึง เพียงแต่ยังไม่แพร่หลาย บ้านไหนอยู่ใกล้หน่อยก็ได้ใช้ไฟ บ้านไหนอยู่ไกลก็ต้องทนใช้ตะเกียงต่อไป มันเป็นความแปลกที่เกิดขึ้นจริง ทั้งที่เป็นหมู่บ้านเดียวกัน แต่กลับถูกแบ่งแยกอย่างเด่นชัด จะเรียกว่าความเหลื่อมล้ำกันทางสังคมก็ไม่ผิดนัก แต่ก็ไม่ถูกเสียทีเดียว เพราะผู้ที่ยังไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากทางการก็ไม่ได้กระโตกกระตากเดือดร้อน กลับเป็นที่ได้ใช้เสียอีกแล้ว แทบจะจำกัดชั่วโมงกันเลยทีเดียว เพราะกลัวคำว่าค่าไฟจะกินกระบาล ผู้ใหญ่เด่นหาได้สบายใจเมื่อได้เห็นแสงไฟวอมแวมเหล่านั้น เพราะมันสว่างขึ้นจากคนละทิศที่ตนมุ่งหวัง เรือนร้างของพรานมูลซึ่งเท่าสม แจ้งแก่ตนว่าจะเข้าไปนอนในคืนนี้ มืดมิดสนิทอึมครึม เช่นเดียวกับบ้านเรือนรอบข้างที่ไร้คนอยู่ อยู่ยังไงวะ ฟืนไฟไม่ติดให้สว่าง ผู้ใหญ่เด่นตั้งกระทู้ถามแก่ตนเองหลายครั้ง ไอจะเข้าไปดูหรือก็ไม่กล้า ด้วยพรานมูลหลังจากเป็นผีตายโหงเฝ้าป่าก็เฮี้ยนเหลือทน คำว่านับถือน้ำใจที่เคยกล่าวไว้แก่ตน ราวกับจะหายไปจากสารบบก็มิปาน ท่ามกลางความมืดมิดสนิทดำ เท่าสมจุดเทียนนั่งนิ่งในท่าทำสมาธินับแต่ก้าวเข้ามา ปืนกระบอกเก่งพาดขวางวางตรงหน้าคู่กับมีดหมอ ขวามือต้นไพรยาวศอกเศษ ถูกเลาะใบวางไว้แทนไม้เรียว ย่ามใบเก่าคู่กายปลดวางไว้เบื้องซ้าย มโนจิตในขณะนั้นเท่าสมพยายามสื่อไปถึงวิญญาณตายโหงเจ้าของบ้าน ความจริงน่าจะได้สนทนาพูดคุยกันนานแล้ว ติดก็แต่ว่าครอบครัวนี้ตอนเป็นคนกับเป็นผีมันช่างต่างกันลิบลับ แต่ก่อนไปมาทักถามตามประสาครูศิษย์ไม่มีเบื่อ มาเดี๋ยวนี้กลับหลบหน้าหลบตา ประเดี๋ยวแวบตรงนั้น ประเดี๋ยวโผล่ตรงนี้ เล่นเอาจับทางไม่ถูก กับผีตายทั้งกลมแม่อ่อนยิ่งแล้วใหญ่ทำเหมือนเท่าสมเป็นศัตรูแต่ชาติปางก่อนที่จะต้องฆ่าเท่านั้นเมื่อเจอหน้าขบกรามแน่นฟันบนล่างถูกันเดินวนไปรอบๆลางทีครวญเพลงกล่อมลูกเสียงเย็นจับขั้วหัวใจลางทีสบถกลด่าถ้อยคำหยาบคายจับใจความได้คร่าวๆว่าเพราะพวกมึงทำให้ผัวกูตาย เพราะพวกมึงทำให้ครอบครัวกูต้องฉิบหายแบบนี้ อารมณ์โกรธแค้นฝังแน่นมาเต็มระบบ จนเท่าสมอดขนลุกเกือบนั่งไม่ติดอยู่หลายครั้ง เล่นกับผีตายโหงว่าแย่แล้วนี่เป็นผีตายโหงแบบตายทั้งกลมอีกต่างหาก ความยุ่งยากยิ่งเพิ่มระดับขึ้นเท่าทวี ให้ผัวเอ็งออกมาคุยนางอ่อนข้าไม่ได้จะมาคุยกับเอ็ง นี่คือประโยคตวาดที่เท่าสมพ่นใส่ผีตายทั้งกลมแม่อ่อน หลายต่อหลายครั้งที่นางพยายามแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกหลอนในท่าต่างๆหวังให้ขวัญกระเจิง เอ็ดทีก็หายไปทีสักพักก็กลับมาใหม่ จนเท่าสมชักรำคาญ นั่งอยู่นานจนจะครึ่งคืนเหน็บกินจากก้นลงไปถึงโคนขาแล้ว ผีพรานมูลก็ยังไม่ยอมเข้ามาคุยตรงๆสักที ถ้าไม่ออกมาดีๆเห็นที่จะต้องหักหาน้ำใจกันเสียแล้วกระมังฮะไอ้มูล ขาดคำเท่าสมประตูลั่นปังดังมีคนจับเวียงปิด มันเกิดแต่เสียงเท่านั้นเพราะบานประตูยังเปิดแง้มไว้เช่นเดิม ต่อมาพื้นเรือนสั่นสะเทือนราวคนวิ่งสับเท้าลงส้นหนักๆจากประตูเรือนเข้ามาหา เท่าสมคอยท่าอยู่ก่อนแล้วฉวยต้นไพลหวดป้าบเข้าให้ เงาร่างของชายผู้หนึ่งกระเด็นดังถูกม้าดีดตามด้วยโครมเมื่อเงาร่างที่ว่าปลิวกระแทกฝาบ้าน และร่างวิญญาณของพรานมูลในสภาพไม่น่ามองนอนคุดคู้อยู่ตรงนั้น เท่าสมไม่หันไปมองด้วยซ้ำเพราะรู้เช่นเห็นชาติตั้งแต่อยู่ในมโนจิตแล้ว อืมพอตายห่าแล้วก็ลืมหน้ากูเลยหรือ ทีไหนก็ทีนั้นน่ะมึงนี่ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะไอ้มูล อืมกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงอ้าว เท่าสมของขึ้นทันทีเมื่อผีศิษย์เอกคำรามออกมาแบบนั้น ลุกพรวดปรีเข้าหาวิญญาณพรานมูลแล้วกระหน่ำฟาดด้วยไพลเสก ผีตายโหงพรานมูลได้แต่ยกมือยกแขนขึ้นป้องร้องโอดโอย ฝ่ายผีตายทั้งกลมแม่อ่อนเห็นผัวโดนตีเป็นเด็กน้อยก็พุ่งเข้าช่วยกลับกลายเป็นว่าตนเองก็ถูกฟาดไม่เลี้ยงเช่นกัน เท่าสมฟาดแขนฟาดขาฟาดน่องฟาดก้นฟาดหลังผีตายโหงสองผัวเมียชนิดไม่นับหมายกระทั่งทั้งคู่ต้องยอมยกมือไหว้ประรกประรกขอร้องให้ไว้ชีวิตแม้จะตายไปแล้วก็ตาม จำได้หรือยังมึงจำกูได้หรือยังทีนี้นะฮะ เท่าสมตวาดผีตายโหงพรานมูลนิ่งไปครู่ก่อนเปล่งวาจาเสียงแหบพร่าสั่นเครือ ครูครู เอ๊ะเท่าสมตวาดขว้างต้นไพลลงพื้นผีสองผัวเมียสะดุ้งโหยง ตั้งหน้าตั้งตาจะหลอกอย่างเดียวไม่ได้ดูเลยว่าใครเป็นใครมึงบกพร่องแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะไอ้มูล ครู ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันกับลูกเมียด้วยครู มันสะกดฉันเอาไว้ที่นี่นะครู ใคร ที่มันทำกับมึงแบบนี้ฮะใครบอกกูมาเดี๋ยวนี้ เงียบ ผีตายโหงสองผัวเมียยังเอาแต่นิ่งเงียบ ยังไม่ทันที่เท่าสมจะได้ไต่ถามถึงสิ่งใดทั้งคู่ก็เลือกที่จะละลายหายไปเสียดื้อๆไม่ว่าเท่าสมจะพยายามใช้อาคมเรียกกลับมาเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เป็นไปได้อย่างเดียวเท่านั้น ในหมู่บ้านนี้มีใครบางคนที่อาคมแก่กล้าใครที่เท่าสมไม่รู้ จริงอยู่เองว่าบ้านหนองสังคนเล่นของเล่นอาคมคาถานั้นมีอยู่ประปราย หากเปรียบเปรยชายใดไร้ของดีชายนั้นไม่ต่างจากอิสตรีควรเอาผ้าถุงมานุ่งเสีย ทว่าเวลาผ่านไปเพียงสิบปีคนแบบนี้จะมีหรือ คนที่เก่งแบบก้าวกระโดดชนิดจัดการพรานมูลและยังสามารถสะกดวิญญาณทั้งครอบครัวไว้ได้แบบนี้ ตามที่เท่าสมรู้มาทั้งจากประสบการณ์และครูบาอาจารย์สั่งสอน ใครก็ตามที่ตายเพราะเสือร้ายสมิงพรายเสือผีวิญญาณจะถูกผูกติดด้วยความแค้น สมิงไปไหนวิญญาณไปด้วย แต่นี่ผู้ใหญ่เด่นเล่าเองกับปากว่าพรานมูลตายอยู่กลางป่าแล้วไฉนวิญญาณจึงมาอยู่ที่นี่ที่หมู่บ้านนี้ได้เล่านอกเสียจากว่า วิชาเสือเย็นที่บ้านนี้มีสมิง เท่าสมเบิกตาครวญ ราวกับนัดกันไว้ทันทีที่ขาดคำเสียงคำรามครางเครือของสัตว์ใหญ่หน้าขนพลันแว่วมาจากตีนกระไดเรือน ขนาดตัวของมันคงไม่ย่อมไปกว่าวัวหนุ่มเป็นแน่ถึงขนาดเพียงก้าวย่างยังทำให้เรือนโยกไหวปานจะพังครืน ความจริงที่ว่าเรือนหลังนี้ทิ้งร้างมานานนับแต่พรานมูลและเมียตาย อาจมีการผุพังตามกาลเวลา แต่ความจริงยิ่งกว่าคือเสาเรือนทุกต้นล้วนทำมาจากต้นไม้สัก ปลวกยังไม่กล้าแทะต่อให้ช้างรุ่นยังต้องใช้เวลากว่าจะพังเรือนนี้ลงได้ฉะนั้นแล้ว อาการโยกไหวโคลงเคลงดังนั่งอยู่ในเรือที่เท้งเต้งกลางแม่น้ำ ต้องมาจากอำนาจที่คิดใช้ข่มขวัญของมันเป็นแน่ อืมหืมดูดุดันเหมือนกันนี่วะมึงละสิที่จัดการกับลูกศิษย์กูเสียสี่คนฮะแล้วก็ยังใช้อาคมสะกดวิญญาณมันไว้ด้วย อืม <laughs> จะว่าหูฝาดประสาทเฟือนก็ไม่น่าใช่ เฒ่าสมถึงกับสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเสือใหญ่ที่โผล่หน้าเท่ากระด้งย่อมๆนั้นแยกเขี้ยวคำรามเครือเจือด้วยเสียงหัวเราะ หายไปเสียนาน กลับมาทำไมกันล่ะหืครูสม เฒ่าสมขบกรามแน่นจ้องเขม็งมองเสือใหญ่ที่บัดนี้พาตัวเองเข้ามาอยู่ภายในโถงเรือน แรกทีเดียวเมื่อครั้งเข้ามาหมายจะเจรจากับวิญญาณเจ้าของเฒ่าสมยังรู้สึกเสียดายเรือนพรานมูลหลังใหญ่ไม่น้อยแต่ตอนนี้รู้สึกคับแคบลงไปถนัดตา มันเกิดจากไอ้สมิงร้ายเสือเย็นเสือใหญ่ตาแดงวาบตรงหน้านั่นเอง ยิ่งไร้กลิ่นสาบตามฉบับสมิงควรจะมียิ่งชี้ชัดให้รู้ว่านักล่าหน้าขนตรงหน้านี้ยามกลางวันมันเป็นชาวบ้านธรรมดามีอิทธิฤทธิ์อาคมขลังนอกรีดกระมังที่เปลี่ยนให้ผู้เรียนกลายเป็นปีศาจยามราตรีแบบนี้ เพียงแต่ว่าเมื่อครู่มันเรียกว่าครูสม เจ้าของร่างต้นเสือเย็นคือหนึ่งในลูกศิษย์ของตนอย่างนั้นหรือ เช่นนั้นใครกันเล่าเฒ่าสมคิด แสดงตัวออกมาคุยกันดีๆเถอะนะอย่ามาอวดอ้างสรรพคุณใส่กูแบบนี้เสียมารยาทเดี๋ยวปัดโบกให้หัวพุ่ง ไม่ได้ผลเสือเย็นตรงหน้าคำรามใส่เสียงดังลั่น ใช่เพียงแต่เสียงเท่านั้นมันยังมีแรงอัดอากาศพุ่งตรงเข้าโจมตีเฒ่าสมอีกด้วยทว่าชายชราผู้ใดชื่อว่าลุงสมร้อยแปดย่อมไม่ธรรมดากระโจนออกข้างหลบได้วุดวิดพร้อมฉวยปืนขึ้นจากพื้นประทับบ่าแล้วยิงสวนในทันทีเช่นกัน กระสุนปลอกนั้นเป็นลูกสลักคนใช้ต้องมั่นใจในความแม่นยำ มันพุ่งเข้าปะทะขาซ้ายเลื่อนลงจากไหล่กำยำของเสือเย็นลงมาฝ่ามือเศษ เสียงกระดูกหักดังลั่นได้ยินชัดถนัดหูเฒ่าสมเสยยิ้มสะใจชั่ววูบหนึ่ง ภาพชายชราพลันหายไปกลับกลายเป็นชายหนุ่มที่มุ่งกระหายเพียงความสนุกและการฆ่า เสือเย็นคำรามลั่นหันหลังหมายจะหนี เฒ่าสมยิงดักหน้ามันเอาไว้ทันจนมีอันชะงัก ครั้นแล้วจึงพุ่งกระแทกฝาบ้านพังโครมกระโจนลงพื้นก่อนวิ่งสุดชีวิตกระโดกกระโดกประสาเสือเจ็บหนีไป โตบ เสือเย็นสะดุ้งวาบเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างร่วงลงพื้นด้านหลัง หยุดหันกลับไปมองเป็นเฒ่าสมยิ้มเหี้ยมหัวเราะร่าสับสุดฝีเท้าตามมาติดๆมึงจะหนีไปไหน เท่าสมคำรามลั่นตวัดปืนยิงใส่แม่นราวจับวาง ลูกตะกั่วขนาดปลายนิ้วชี้แหวกอากาศปะทะสะโพกจนสะบัดสาย ตาเฒ่าผู้นี้จงใจใช้กระสุนธรรมดาไม่ลงอาคมด้วยว่าต้องการเห็นเหยื่อทรมานแม้จะยิงไม่เข้าแต่ผู้ยิงไม่เศร้าเพราะเหยื่อต้องช้ำในไม่ก็กระดูกแตกแน่ๆอ้าวเร็วเข้าเร็วเข้า มีสองทางให้มึงเลือกเดินแล้วล่ะตอนนี้ หนีสุดชีวิตแล้วก็ถูกกูยิงทิ้งหรือคืนร่างกลับเป็นคนแล้วก็ถูกกูยิงทิ้งเลือกมาสิเร็วเข้า เท่าสมว่าก้าวอาดอาดเข้ามาหาเสือเย็นหักคอปืนดีดปลอกกระสุนทิ้งแล้วยัดปลอกใหม่เข้าไป อยู่ก็ตายหนีก็ตายต่อให้เป็นควายก็ยังรู้ เสือเย็นเลือกวิธีแรกคำรามโหกวิ่งตุปัดตุเปหนีสุดกำลังเท่าที่ยังเค้นออกมาได้ เท่าสมกรอกตามองตามยกปืนขึ้นประทับเล็งช้าๆเสียงปืนแผดลั่นสนั่นก้องราตรีน่าแปลกที่ไม่ว่าจะคนหรือผีกลับไม่โผล่ออกมาดู คงเป็นมนต์สะกดของมันนั่นละเท่าสมคิด มองร่างเสือเย็นที่กระเด็นตามแรงประทะชนโครมสนั่นจนรั้วบ้านผู้ใหญ่เด่นพังยับ มันพยายามยันกายลุกขึ้นด้วยความยากลำบากปากอ้ากว้างหายใจถี่เลอะเปรอะไปด้วยน้ำเลือดน้ำลาย ที่สำคัญท่อนล่างของมันขนเริ่มหลุดร่วงเผยให้เห็นเนื้อหนังเกลี้ยงเกลาและค่อยๆลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆ หางหดขดม้วนหายเข้าไปในสะโพกเนื้อก้น กระสุนนัดเมื่อครู่พุ่งเข้าปะทะสะโพกอีกข้างจนกระดูกหักขาลากไม่อาจขยับได้ เท่าสมย่างสามขุมเข้าไปหาพร้อมความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจนปีศาจยังสัมผัสแล้วสะดุ้งใจ เวลาแห่งความสนุกในการล่าจบลงแล้วเวลานี้คือการเค้นความจริงและแก้แค้นแทนศิษย์ล้วนๆไม่มีอย่างอื่นเจือปน อ๋อ กูก็นึกว่าใครมึงเองหรือไอ้เข้ม ครู <coughs> ครู กูไม่ใช่ครูมึง จำไม่ได้แล้วหรือ เท่าสมถามกลับเสียงเหี้ยมปฏิเสธคำเรียกด้วยความเคารพและการยกมือไหว้ประรกประรกนั่นอย่างสิ้นเยื่อใย นับตั้งแต่มึงหลงผิดคิดชั่วฆ่าคนเพื่อบรรลุวิชาศิษย์ของกูไม่มีคนชั่วแบบนั้น นายเข้มสะดุ้งเฮือกเมื่อถูกตวาด เรื่องราวของนายเข้มอดีตศิษย์ที่ถูกขับผู้นี้ เกิดขึ้นมาสิบกว่าปีก่อน ครั้งนั้นเท่าสมถูกขอร้องโดยทั้งผู้ใหญ่เด่นและท่านสมภารซิ่วเจ้าอารามวัดหนองสังให้สอนสรรพวิชาต่างๆที่เท่าสมมีแก่บรรดาคนหนุ่มในหมู่บ้านที่มีจิตใจฝักใฝ่ในอาคมหรือวิชาพราน ครั้งนั้นเท่าสมสอนลูกศิษย์ส่วนใหญ่ซึ่งนับแล้วไม่เกินสิบคน แกคัดเลือกด้วยตัวเอง เมื่อเห็นว่าควรแก่เวลาที่ตนจะออกท่องยุทธภพแล้วจึงร่ำลาลูกศิษย์และกำชับหนักหนาว่าทุกอย่างที่สอนไปให้ใช้เพื่อคนอื่นก่อนนึกถึงส่วนรวมก่อนตัวเอง ข่าวเรื่องเฒ่าสมจะออกจากหมู่บ้านและอาจจะออกไปนานยังผลให้ท่านสมภารและผู้ใหญ่บ้าน เร่งมาหาพร้อมคนหนุ่มอีกเรือนสิบ ฝากฝังกึ่งขอร้องว่าสอนคนที่พามาให้เป็นเหมือนศิษย์ของพรานสมด้วยเถิด อย่างน้อยคนเก่งมีเยอะย่อมดีต่อหมู่บ้าน ครั้งนั้นเฒ่าสมอยากปฏิเสธพอสำรวจตรวจดูดวงชะตาของแต่ละคนแล้วชี้ชัดว่าไม่เอาเอาเรียนไปก็ไม่น่าจบ และนั่น จะยังผลให้เวลาที่ตนจะกางปีกโบยบินยิ่งต้องเลื่อนออกไปอีกอย่างเสียเปล่าทว่ามีคนหนึ่งที่เฒ่าสมบอกอย่างโจ่งแจ้งว่าไม่อยากสอนให้พูดตรงๆต่อหน้าคนทั้งหลายตามวิสัยคนจริงไอ้หนุ่มนี่ชื่อเข้มใช่ไหม ข้าไม่สอนวิชาให้เอง ดวงเองน่ะมันกินตัวเองร่ำเรียนไปอาจจะเดินผิดทางเข้าสู่ความเป็นมาร ถึงเวลานั้นแล้วเองจะทำความเดือดร้อนให้คนอื่น รวมถึงตัวเองด้วยดูนี่ เฒ่าสมกล่าวใช้ปลายมีดขีดเส้นตรง ก่อนขีดเติมอีกสองเส้นกลายเป็นสามแยก เวลานี้เองอยู่ตรงนี้ เฒ่าสมจิ้มปลายมีดลงยังเส้นตรงเส้นแรก หากเองอยู่แบบนี้ทำมาหากินตามภาษาไปเรื่อยๆเองจะไม่เดือดร้อนวิชาอาคมวิชาพรานแม้ไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหา เฒ่าสมบอกอีกจิ้มปลายมีดลงไปยังเส้นแยกฝั่งซ้าย แต่ถ้าเองดึงดันว่าจะเรียนอาคม วิชาพรานหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เป็นคนเหนือคน เองจะตกที่นั่งลำบาก ชะตาเองมันเป็นของสัตว์นักล่าไม่ใช่คน แต่สิ่งที่เองจะล่ามันไม่ใช่สัตว์แต่เป็นคนด้วยกัน แต่คราวนี้จิ้มปลายมีดลงไปยังอีกเส้นหนึ่ง ซ้ำยังย้ำถี่ๆเพื่อบอกให้รู้ว่าแกพูดจริง ทุกคนเงียบกริบ ท่านสมภารและผู้ใหญ่เด่นแสดงสีหน้าลำบากใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นายเข้มผู้นี้เป็นเพียงหนึ่งในชาวบ้านธรรมดาหากินตามประสาคนบ้านป่าไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ลองเฒ่าสมพูดแบบนี้เห็นทีจะไม่มีทางอื่น นายเข้มคงต้องกลับไปเป็นนายเข้มไม่อาจก้าวสู่ตำแหน่งพรานเข้มหรือหมอเข้มได้ เฒ่าสมพูดอะไรไม่ใช่เพื่อปัดธุระเอาตนเองเป็นที่ตั้งแต่ทุกอย่างล้วนมาจากใจที่เห็นความจริง นี่โยมจะบอกว่าเจ้าเข้มนะมีชะตาแบบเดียวกับพรานทรง เอ่อพี่ชายของโยมหรือ ขอรับหลวงพ่อ เฒ่าสมตอบตรงตอบทันทีไม่มีคำว่าลังเล ฉันขอร้องเถอะนะลุงสมขอร้องรับฉันเป็นศิษย์เถอะอย่างน้อยขอฉันมีวิชาติดตัวได้ชื่อว่าเป็นพรานกับเขาบ้าง ลุงเองก็รู้คนบ้านนี้ใครไม่มีวิชาจะโดนดูถูกขนาดไหน ฉันเชื่อว่าชะตายังไงก็ชนะใจคนไม่ได้ ฉันจะเปลี่ยนชะตาให้ลุงดู และด้วยเหตุนั้นเสียงขอร้องจากทั้งศิษย์ที่เรียนอยู่ก่อนแล้วศิษย์ที่จะต้องรับใหม่ทั้งที่ไม่เต็มใจสมภารซิ่วและผู้ใหญ่เด่นจึงสร้างความลำบากใจให้เท่าสมเป็นที่สุด นิ่งอยู่นานจึงตอบไปสั้นๆด้วยความเห็นใจ ตกลงพรุ่งนี้เก้าโมงพวกเอ็งทุกคนนำขันห้ามาที่นี่ดอกไม้ขาวห้าเทียนห้าธูปห้าสตางค์ห้าบาท เกินเก้าโมงหรือของไม่ครบข้าถือว่าดวงเองกับข้าไม่สัมพันธ์กัน วันต่อมา และต่อมาต่อต่อมา การร่ำเรียนเขียนอ่านจากครูสมสู่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาจึงดำเนินไปเรื่อยๆเท่าสมจับจ้องศิษย์ใหม่ทุกคนบางเวลาสายหน้าบางเวลากุมขมับ แต่ไม่อาจละสายตาได้คือนายเข้ม ชายหนุ่มผู้นี้มีความตั้งใจจริง คนเป็นครูควรดีใจ แต่ไม่เป็นเช่นนั้นเพราะความตั้งใจของนายเข้มมันมีมากเกินไป มันจะบานปลายกลายเป็นความฉิบหายให้ตนเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเท่าสมรู้ดี และแล้ววันที่เท่าสมกังวลก็เกิดขึ้น ศิษย์ใหม่หายไปวันละคนถามใครก็ไม่รู้ให้คำตอบไม่ได้เท่าสมจึงออกตามหาร่องรอยด้วยตนเอง และได้พบความจริงที่ทำให้ทั้งโมโหทั้งเสียใจ นายเข้มเป็นตัวการของเรื่องที่ศิษย์คนอื่นๆหายตัวไปอย่างลึกลับ นายเข้มกลายเป็นปีศาจไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดหรือไปเอาความเชื่อผิดๆมาจากไหนสังหารศิษย์คนอื่นและทำพิธีสูบวิชาเข้าสู่ตัวเอง ไอ้เข้มทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ นายเข้มไม่ตอบหันขวับมองด้วยสายตาเครียดแค้นเย็นชาพร้อมกันนั้นก็พุ่งเข้าหาพร้อมมีดในมือ ความคิดเพียงชั่วแวบคือสังหารครูของตนเสียแล้วสรรพวิชาทั้งหมดจะอยู่ในกายของตนและกลายเป็นที่หนึ่งทว่า วูบเท่าสมสกัดได้ โดยเอี้ยวตัวและกดศีรษะลงพื้นพร้อมว่าพระคาถาถอนของทั้งหมดในกายนายเข้มทิ้ง กูจะไม่เอาเรื่องมึงแต่จากนี้มึงไม่ใช่ศิษย์กูอีกต่อไป เท่าสมทิ้งนายเข้มไว้แบบนั้นนำเรื่องนี้กลับไปบอกแก่สมภารซิ่วและผู้ใหญ่เด่นรับรู้ กำชับว่าตนเองทำลายวิชาทุกอย่างในกายของนายเข้มไปจนสิ้น ส่วนคนที่ตายก็แล้วแต่ผู้ใหญ่จะจัดการตามเรื่อง ทางด้านนายเข้มคงมีแต่คุ้มดีคุ้มร้าย เท่าสมไม่คิดจะเอาเรื่อง หมายถึงจะฆ่านั่นเอง ส่วนกฎบ้านก็ให้เป็นไปตามผู้ใหญ่เด่นจะเห็นสมควรก็แล้วกัน ฉันบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าคนที่หลวงพ่อกับผู้ใหญ่พามาฉันไม่อยากสอนวิชาให้สักคนสอนไปก็ใช้ไม่คล่องป้องกันตัวเองยังไม่ได้ที่ร้ายกว่านั้นไอ้เข้มมันยังทำเรื่องร้ายกาจแบบนี้อีก เอาล่ะหมดธุระของฉันแล้วฉันไปละเบื่อเหลือเกินจะไปเที่ยวสักหน่อย ประเดี๋ยวก่อนเถอะโยมสมช่วยสอนคนหนุ่มให้อีกสักสี่ห้าคนไม่ได้หรือ เมื่อวานเพิ่งมีคนมาขอร้อง หลวงพ่อนี่ก็ไม่ได้เข็ดไม่ได้จำนะขอรับ สิทธิ์ที่จะรับกระผมต้องดูเองเท่านั้น หลวงพ่อเอาเวลาที่มายุ่งเรื่องพวกนี้รักษาสิ่งที่แบกรับไว้ในฐานะเจ้าอารามให้ดีๆเถอะนะอย่าให้โยมต้องสอนเลย พระไม่ดูแลวัด จะมีวัดไว้ทำปากกระโถนก้นแก้วอะไร โดนเข้าดอกนั้นสมภารซิ่วถึงกับหน้าเจือน นับแต่รั้งตำแหน่งเป็นเจ้าอารามมาก็เพิ่งจะมีครั้งนี้นี่เองที่ถูกโยมใช้สิ่วตอกหน้าเสียแหกแตกกระจาย จริงอยู่เองที่การขึ้นครองวัดของตนไม่เป็นที่เห็นด้วยจากชาวบ้านเสียส่วนใหญ่ แต่ด้วยสีผ้าเหลืองจึงไม่ทำให้ใครกล้าว่ากล่าวตักเตือนเท่าว่าโดนเท่าสมด่าอ้อมๆแต่เจ็บตรงๆแบบนี้แทบอยากสึกนี้เลยทีเดียว ไอ้เข้มมึงตอบกูมาวิชาเสือเย็นนี่มึงไปรับสืบทอดมาจากใครเมื่อไร เงียบ นายเข้มที่นอนพังภาพหลบตาหลบหน้าแสดงอาการไม่อยากตอบ กระทั่งเท่าสมกดปากกระบอกปืนเข้าที่ขมับ เจ้าตัวสะดุ้งวาบขนลุกไปทั่วทั้งตัวไม่ต่างจากเม่นแคระ ถ้ากูยิง ต่อให้ไม่ใช่กระสุนอาคมกูเชื่อว่ากะโหลกบางๆของมึงยังไงก็ทนไม่ไหวบอกมา จะจะจะจากจากครูทรงเปรียง เพียงได้ยินชื่อคนที่สอนหรือส่งต่อวิชาเสือเย็นให้นายเข้มเท่าสมพลันลั่นไกทันทีศีรษะของนายเข้มระเบิดหายไปเหลือแต่ส่วนที่พอจะสมประกอบตั้งแต่ริมฝีปากล่างลงมาเท่านั้น ส่งหรือครูส่งหรือพรานส่งแล้วแต่ใครจะเรียกแบบไหนเป็นคนชั่วที่ร่ำเรียนวิชาอาคมพร้อมๆกับเท่าสม มีครูคนเดียวกันเก่งกาจพอๆกัน เพียงแต่พรานส่งนั้นเลือกจะเดินทางมืด ชายผู้นี้ออกจากหมู่บ้านก่อนหน้าเท่าสมหลายปี เท่าสมปฏิญาณกับตนเองว่าหากได้พบหน้ากันเมื่อไรจะต้องฆ่าทิ้งสถานเดียว ความผิดที่ฆ่าครูฆ่าพ่อแม่ตัวเองนั้นเกินให้อภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเท่าสมน้องชายแท้ๆที่เคยพ่ายแพ้มาแล้วครั้งหนึ่ง มึงมันชั่วไม่เลิกเลยนะไอ้สองไอ้สันดาน เฒ่าส่งขบกรามแน่นคำรามด้วยความแค้น มองร่างไร้วิญญาณของนายเข้มที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้า รอเวลาให้มีคนมาเจอ และเฒ่าสมจะไม่คลายมนต์หรือปลุกใครทั้งนั้น ยามนี้ขอเวลาปรับอารมณ์ตัวเองให้โทสะลดระดับลงเสียก่อน โปรดติดตามตอนต่อไป